คุณผู้ชมครับหลังจากที่เราอยู่ด้วยกันใน Pepsi Big 5 Band Hunt กันมาประมาณ 3 เดือนนะครับวันนี้ก็เป็นวันสำคัญที่สุดเพราะว่าวันนี้เราจะมีปาร์ตี้ ปิดกล้องนะฮะซึ่งเชื่อว่าคงจะสนุกสนานกัน ถึงเช้าแน่นอนเลยแล้วก็ในวันเดียวกันนี้ก็จะมีเรื่องเล็กๆที่ต้องทำอีกเรื่องหนึ่งก็คือการประกาศผลว่า วงไหนจะได้รับรางวัล Poppula vote จาก Pepsi Big 5 Band Hunt แต่เรื่องนั้นเรื่องเล็กครับปาร์ตี้สำคัญกว่า สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ ปาร์ตี้เลยดีกว่ามา <laughs> เรื่องอื่นค่อยว่าทีหลัง สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ คือวันนี้เราก็อยู่กันมานี่เมื่อกี้ลองให้ทีมงานเขานับดูว่าโครงการ Pepsi Big 5 Band Hunt เนี่ยทำให้เราได้อยู่ด้วยกันมาใน3 เดือนแล้วอะนะฮะถึงว่าทำไมเรารู้สึกเบื่อหน้าน้องยังไงไม่รู้นะฮะ แล้วก็เลยตัดสินใจว่าวันนี้จะเป็นตอนสุดท้ายแล้วจะได้ไม่ต้องเจอกันอีกนะฮะวันนี้เดี๋ยวเราก็จะพบปะพูดคุยกันแต่ว่า เหตุการณ์ที่น่าจะเป็นไฮไลท์ของวันนี้ก็คงจะเป็นการประกาศผลว่าใครคือวงที่ได้รางวัล Poppula vote จากการที่เราไปแสดงกันที่ Big Mountain Music Festival ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่อยากให้ทุกคนได้ทำกันวันนี้ก็คือว่าเราอยากฟังความรู้สึกของทุกคนในการมาร่วมกิจกรรม Pepsi Big 5 Band Hunt เราเจออะไรบ้างเราชอบอะไรเราสนุกกับอะไรเราประทับใจอะไรบ้างนะครับ เราเริ่มต้นกันด้วยวงอะไรดีเอาข้างหลังสุดเลยแล้วกัน Unfamine ออกมาก่อนเลยแล้วกัน มา
Unfamine Band นี่คือวงดนตรีที่เดินทางมาได้ไกลมากจากจุดเริ่มต้น ที่พวกเขารวมตัวกันขึ้นเล่นในงานเฟมีน ที่เป็นงานการกุศล 3 เดือนต่อมา พวกเขาส่งคลิปวิดีโอเพลงคนมันรัก ที่มีการเรียบเรียงได้อย่างน่าสนใจ จนสามารถกลายเป็นตัวแทนของวงร็อกทั้งหมด ที่ส่งคลิปเข้ามาในรายการ Pepsi Big 5 Band Hunt ได้สำเร็จ
ก็คนมันรอเธอมาตั้งนานข้างเดียวแค่อยากจะเกี่ยวเธอมา กอด ทั้งตัวและใจ
หลายวงคือจุดเด่นไม่ชัดเจน เราจะรู้สึกว่าเราควรจะมองหาวงที่มันมีอะไรบางอย่างที่มันไม่เหมือนคนอื่นมากกว่า
เมื่อผ่านเข้ารอบมา Unfamine Band เป็นวงที่ได้รับคอมเมนต์ให้ปรับปรุงจากเหล่า commentator มากที่สุด ซึ่งอาจเป็นเพราะการที่วงของพวกเขาเพิ่งรวมตัวกันได้ไม่นาน
ตาเธอมันล็อกแรกแรกมันมั่นใจว่าเฮ้ยจะรอดหรือไม่รอด
มือกีตาร์เนี่ยต้องทำตัวให้มีประโยชน์กว่านี้
วันนี้ใน 5 วงเนี่ยวงเรา ปัญหาเยอะสุด
แต่ด้วยกำลังใจและความมุ่งมั่นที่เต็มเปี่ยมทำให้พวกเขาฝ่าฟันอุปสรรคมาได้ทุกครั้ง แต่เรื่องที่พวกเขาลำบากใจมากที่สุด กลับไม่ใช่ส่วนของดนตรี แต่เป็นเรื่องของลุคที่พวกเขาต้องมาจัดการกับเสื้อผ้าหน้าผมของพวกเขาแทบทุกอาทิตย์
เสื้อผ้าไม่ได้เลย
วันนี้ลุคโดยรวมโอดีขึ้น
โอ้คราวที่แล้วนี่ดูเป็นผู้อพยพมาก
พี่ว่าเป็นไงบ้างตัวเนี้ย
นี่เหรอ
เอาปะ
ก็โอเคนะ
ชอบไหม
ชอบใช่ป่ะ
แต่กูว่ายังไม่ค่อยเฟี้ยวอ่ะ
และในงาน Pepsi Present Big Mountain Music Festival ครั้งที่ 3 พวกเขาก็ขึ้นเล่นเป็นวงเปิดให้เพื่อนๆอีก 4 วงที่เหลือ และสร้างความสนุกสนานให้กับผู้ชมที่มาดูได้อย่างยอดเยี่ยม
หากไม่ดูเป็นการรบกวนก็จะชวนเธอมารักกันใจเธอมาตั้งนานรู้ไหม หากเต็มใจที่โดนรบกวนก็จะชูมือรบหัวใจก็คิดว่าช่วยหน่อยกันแล้วกัน ขอบคุณครับ ขอบคุณจริงๆครับ
Unfamine Band
ครับผมก็รู้สึกแบบ คือมัน อย่างที่เคยบอกทุกๆครั้งครับผมว่า มันเหลือเชื่อมันเกินความคาดหมายที่พวกเราได้มาถึงจุดนี้ด้วยซ้ำ
แล้วพอผ่านไป 3 เดือนเรารู้สึกไหมว่า มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในวงพวกเรา
ก็มีการเปลี่ยนแปลงเยอะดีขึ้นเยอะในระดับหนึ่งครับ ทัศนคติ ในการเล่นดนตรีด้วยครับผม ว่าเราต้องเปิดรับอะไรใหม่ ๆ เข้าหาตัวเอง ก็ได้สังคมด้วยครับเนี่ยที่ดีใจที่สุดเนี่ยคุ้มเกินกว่าที่จะ
ปกติอยู่บ้านไม่ค่อยมีเพื่อน
ใช่
ครับผมก็อยากจะขอบพระคุณ pepsi ที่ให้โอกาสพวกเรานะครับ ได้มาถึงจุดนี้แล้วก็ได้มาสร้างถือว่าเป็นฝันของเราเหมือนกัน ให้แบบยิ่งใหญ่แล้วก็ประสบความสำเร็จได้ส่วนหนึ่งครับผมก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากเลยครับ
Unfamine นะพวกเรา เอางี้ เราอยากให้วงไหนออกมาคุยต่อเราเลือกเลย
เอาตามคิวพี่ก็ให้เลย
อันนี้เด้อก็ดี
น้องสามคนนี้มาเลยมา
The Scooters เชิญเลย
The Scooters นี่คือวงที่มีอายุน้อยที่สุด ทั้งในรายการ Pepsi Big 5 Band Hunt และบนเวที Big Mountain Music Festival นี่คือวงดนตรีเด็กผู้หญิงลูกครึ่งฝรั่งเศส ที่มีอายุเพียงแค่ 13 ปี แม้ความสามารถในด้านดนตรีของพวกเธอยังอยู่ในก้าวแรก แต่เสน่ห์ของพวกเธอก็สามารถเอาชนะใจป๋าเต็ดจนกลายเป็น 5 วงสุดท้ายในที่สุด
ว่าความรักของเรายังมีอยู่ใช่ไหม และความฝันเรายังมีกันใช่ไหม
คือสกูตเตอร์เป็นตัวอย่าง ที่แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าบางทีความบกพร่องเนี่ยมันกลายเป็นเสน่ห์ความสมบูรณ์แบบเกินไปมันเป็นเรื่องน่าเบื่อ
และเมื่อเข้ามาเป็น 5 วงสุดท้ายได้แล้ว The Scooters ก็ต้องพยายามมากกว่าวงอื่นๆเป็นเท่าตัว ไม่ว่าจะเป็นด้านดนตรีหรือการร้อง ซึ่งพวกเธอก็พยายามอย่างเต็มที่จนพัฒนาโชว์ของพวกเธอได้อย่างก้าวกระโดด
อลิสต้องฝึกทุกวันเพราะอลิสเป็นคนร้องเพลงนี้ One, two, three, go. Okay, and then sing.
I'm not saying there's a reason. I think I choose the right direction. I think I choose the right direction.
หนึ่ง หนึ่งหนึ่ง หนึ่งแดงแดงแดง อ่า โอเคใช่ เก่งเก่ง ถูกใจ
ไม่เพียงเท่านั้น The Scooters ยังมีความสามารถในการแต่งเพลงเอง และนำเพลงที่พวกเธอแต่งมาโชว์ในรายการ จนสร้างความประทับใจให้เหล่า commentator ทุกคนที่ได้ฟัง
Have an idea about the future. I wanna work in another country. I'm sorry I had to leave you, but I won't forget you. ฉัน ต้องจากไปนานสักเท่าไรแต่ฉันคง คิดถึงเธอ
และเมื่อไปถึงการแสดงครั้งสุดท้ายบนเวที พวกเธอก็เอาชนะใจคนดูด้วยดนตรีที่สดใสและจริงใจ รวมทั้งการแสดงดนตรีที่โชว์ความสามารถของพวกเธอ ไปไกลเกินอายุหลายเท่าอีกด้วย
ว่าความรักของเรายังมีอยู่ใช่ไหม ในความฝันเรายังมีกันใช่ไหม ใจเธอนั้นมันยังไม่ได้เปลี่ยนไป และความรักของเรายังคงเหมือนเดิม อยากจะขอให้เธอได้พูดเช่นนี้ บอกกับฉันว่าใจเธอคิดเช่นนี้ บอกกับฉันจะได้มั่นใจสักที ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิมใจ
<laughs>
ขอบคุณค่ะ
The Scooters
เป็นประสบการณ์ที่ดีที่สุดที่กลุ่มของเราเคยมีนะคะ เพราะกลุ่มของเราอายุแค่13แล้วเราก็ดีใจมากๆเลยค่ะ
ชอบอะไรมากที่สุดในช่วง 3 เดือนที่ผ่านมาชอบขั้นตอนไหน
It's hard to say because I liked everything.
จริงๆแล้วนะคะช่วงที่เรารู้สึกดีมากที่สุดก็คือช่วงที่คุยกับกลุ่มอื่นนะคะ เพราะว่าเราได้รู้จักกลุ่มอื่นๆ แล้วก็ได้ร่วมกิจกรรมเยอะๆ แล้วเราก็รู้สึกดีอะค่ะ
และกลุ่มทุกคนก็ใจดีมากกับเรานะคะ
อยากจะบอกว่าดีใจมากที่ได้ทำความรู้จักกับทุกคนนะคะว่าแต่ละกลุ่มเนี่ยพิเศษสุดๆเลยค่ะ <laughs> แล้วก็เราดีใจมากๆเลยค่ะ
ไม่อยากจากไปเลยค่ะอยากอยู่ที่นี่ อยากอยู่ที่นี่ทั้งชีวิต
ก็ขอเสียงปรบมือให้กับ The Scooter Scooter อยากให้วงไหนออกมา
Plouf, plouf.
โอเค
Plouf, plouf, c'est vous qui.
เหมือนจ้ำจี้มะเขือเปราะนะฮะภาษาฝรั่งเศส
Au bout 2, 3, 1, 2, 3. Double tap.
Double tap ขอบคุณมาก